สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมจารย์แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะ วันนี้ประชาสัมพันธ์สำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาในกลุ่มไลน์ของคนเปิดพอร์ตเนาะ ก็สามารถที่จะ สมัครกันเข้ามาได้เนาะเข้ามาได้โดยการเปิดพอร์ตผ่านตัว ช่อง YouTube ของผมเนาะส่วนในเพจตามผมลงทุนเนี่ยก็อาจารย์พีทก็จะอัปเดตตัว BTC ไว้ให้เนาะแล้วก็บางทีอาจารย์พีทก็จะมาไลฟ์ ในเพจไว้ให้เนาะ ส่วนผมจะมาสิงอยู่ในช่อง YouTube เนาะซะส่วนใหญ่เนาะก็คือ ในช่อง YouTube เนี่ยผมจะมีแผนแชร์แผนการเทรดบางทีก็มีแผนทอง TFEX ไว้ให้ด้วยเนาะแล้วก็แผนตัวทองคำ ผมจะอัปเดตในแผนในช่อง YouTube เนี่ยก็คือวันละหนึ่งครั้งเนาะแต่ว่าในกลุ่ม LINE ของคนที่ได้เปิดพอร์ตก็หรือคนกลุ่มนักเรียนเองก็คือ ผมจะส่งแผนให้ช่วงเช้าช่วงกลางวันรอบหนึ่งเนาะแล้วก็รอบค่ำรอบหนึ่งแล้วก็เราจะมีการพูดคุย participation กันตลอดในไลน์กลุ่ม แล้วก็ รอบเย็นก็คือจะเป็นไลฟ์แผนการเทรดเนาะ ในกลุ่มนักเรียนแล้วผมก็จะส่งคลิปมาให้ในกลุ่มคนเปิดพอร์ตของ XM เนาะใครสนใจก็คือสามารถที่จะคลิกลิงก์เข้าไปตรงนี้ได้เลยอย่างนี่ คลิกลิงก์เข้าไปตรงนี้เนาะแล้วก็อะไรฮะ เนี่ยกดเข้ามาข้างล่างก็จะเป็น สนใจเปิดพอร์ตกับ XM เนาะก็คือคลิกตรงนี้เข้ามาก็ ลงทะเบียนกันเข้ามาได้ใครมีพอร์ตอยู่แล้วก็เข้าสู่ระบบตรงนี้เนาะก็ เปิดลงอะไรฮะใส่อีเมลใส่ข้อมูลอะไรตรงนี้เนาะส่วนใครที่มันจะมีรหัสก็คือรหัส IB เนาะก็คือตรงนี้เลยเนี่ย KTRJ3 ก็คือใส่ข้อมูล IB เลขรหัสพันธมิตรใส่ตรงนั้นเข้าไปได้เนาะ ส่วนใครที่เปิดพอร์ตเข้ามาแล้ว แล้วก็รบกวน ส่งอะไรเอ่ยก็คือทักไลน์ผมเนาะไลน์ผมก็ตรงนี้เลยนี่ไลน์ผมก็คือตรงนี้เลย นี่BAE ตรงนี้นะ นี่ BAEWANG แล้วก็ BANK Bank ตรงนี้เนาะก็ทักไลน์ผมเข้ามา บอกว่าผมเปิดพอร์ตมาแล้วเรียบร้อยเนาะก็เดี๋ยวผมจะให้แอดมินหลังบ้านเขาเช็คข้อมูลให้ แล้วก็ จะเข้ามาอยู่ในไลน์กลุ่มเนาะเงื่อนไขก็ไม่ได้เยอะมากมายเลยก็คือภายในเดือนเนี่ยก็คือต้องมีการเทรดบ้างเนาะ ก็เท่านี้ โอเค สวัสดีพี่ <coughs> สวัสดีพี่พี่ทุกท่านเนาะ เรามาดูแผนทองคำสำหรับเช้าวันนี้กันหน่อยเนาะตอนนี้วันนี้วันอังคารที่ 23 กรกฎาคมเนาะตอนนี้เวลา 11:15 นาที วันนี้เสียงผมไม่ค่อยดีเนาะเพราะว่าเป็นไม่สบายเนาะเป็นหวัดก็ ไปทำแผนคร่าวๆให้แล้วกันเนาะ แผนทองคำเมื่อวานเนาะรอบกลางวันก็คือจากชุดตรงนี้อันนี้เป็นแผนที่ทำไว้ให้เมื่อวันอาทิตย์เนาะแล้วก็ราคาก็วิ่งขึ้นไปเปิดกระโดดขึ้นเนาะแล้วก็ย่อลงมาตรงนี้เนี่ยตอนแรกมองเป็นแนวรับสำคัญตรงนี้เนาะแล้วก็ มีจังหวะเด้งให้หนึ่งเที่ยว แต่ว่าเด้งขึ้นมาชนแค่เส้นฟ้า แล้วก็ไหลลงต่อไปหา target โซนล่าง ซึ่งแนว 2390 2394 เป็นแนว cluster กันของโซนราคาเนาะก็ลงมาถึงโซนล่างแล้วก็แผนรอบเย็นที่อัปเดตไว้ให้ก็คือชุดตรงนี้เนาะที่อัปเดตรอบค่ำไว้ให้ก็คือ มองว่าเราเล่นเล่นอะไรฮะเล่น buy กันในโซนข้างล่างโซนนี้เนาะแถวๆสัก 2389 ตรงนี้แล้วก็มองเด้งหนึ่งเที่ยว คือตอนนี้เนี่ยเด้งขึ้นไปแล้ว แล้วก็จุดหมุนของราคาคือ2402 คือมันก็มาถึงนะ มันก็มาถึงแล้วก็อะไรฮะ ไม่ผ่าน ที่มาถึงก็คือมาถึงอะไรฮะ มาถึงแนว key bearish ตรงนี้เห็นไหมดังนั้นตรงนี้เนี่ย มีโอกาสที่มันจะเป็นการย่อตัวหนึ่งเที่ยว แต่การย่อตัวหนึ่งเที่ยวตรงนี้เนี่ยไอโซนตอนนี้เนี่ยไอโซน4ตรงนี้มันจะกลายเป็นโซน cluster 4 cluster ซึ่งมีโอกาสที่มันจะ rebound ขึ้นไปแรงๆหนึ่งเที่ยวนะ เป้าหมายในการขึ้นก็คือมองแถวๆโซนนี้แหละ เพราะนั้นชุดนี้เนี่ยถ้าย่อยก low นะ ถ้าย่อยก low หรือ break high สามารถ break high ตัวนี้ขึ้นไปได้ก็คือมองขึ้นต่อไปหา target โซนบนตรงนี้เนาะอ่ะไปดูข่าววันนี้ก่อนวันนี้มีข่าวอะไรบ้าง วันนี้TFEX เดือดมากเนาะ วันนี้TFEX ยังมัน TFEX วันนี้ก็ เรา sell กันอ่ะไปดูแผน TFEX นิดหนึ่งเนาะเรา short กันในตรงนี้เนาะ821.3 ตรงนี้ที่เป็นแนวเส้นม่วงตรงนี้เนาะแล้วก็ราคาก็ไหลลงเรื่อยๆ ลงมาจนถึงตอนนี้เนี่ยลงมาถึงแนวรับโซนล่างส่วนตัวผมก็ TP ไปตั้งแต่แถวโซนตรงนี้เนาะ817แถวโซนนี้ 817.2.3 แถวโซนนี้เนาะแล้วก็ <coughs> มารับ buy แถวโซนนี้ 8 814.3 แล้วก็ ตั้งรอไม้ 2 ไว้ที่ 813.6 แถวโซนนี้ก็ มองว่าย่อชุดนี้เดี๋ยวจะมีเด้งให้ 1 เที่ยว แล้วก็การเด้งขึ้นไป 5 นาทีoverbought ไม่ผ่าน high สุดท้ายมันจะลงต่อไปหาแถวๆสัก 810 811 แถวๆโซนนี้เนาะตัวสำหรับตัว TFEX อันนี้คือเล่นเด้งนะเล่นเด้งเล่นเด้งก่อน ไปดูข่าววันนี้ของตัว ทองคำเนาะ วันนี้มียอดขายบ้านมือสองเนาะต่อเวลา3 ทุ่ม ส่วน volume ตลาดก็คือจะมาตอนทุ่มครึ่งเหมือนเดิมเนาะไม่มีอะไร เปลี่ยนหลังเที่ยงคืนก็ไม่มีข่าวสำคัญเนาะมีปริมาณเงิน M2 เนาะ ที่จะประกาศออกมา ก็มียอดขายบ้านมือสองแล้วกันตอน3 ทุ่ม ทีนี้ไปดูในเชิงกราฟราคากัน ในเชิงกราฟราคาตอนนี้เนี่ย H1 เนี่ยเป็นขาลงชัดเจนเนาะ H1 เป็นขาลงชัดเจน แล้วก็ เดี๋ยวไปดูภาพใหญ่ก่อนในภาพของ time frame week เนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือทิ้งไส้บนเนาะสัปดาห์ที่ผ่านมาคือทิ้งไส้บนแล้วสัปดาห์นี้เนี่ยก็คือเปิดด้วยการหลุด low ของแท่งซ้ายมือตรงนี้เนาะวันนั้นตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่มันจะอะไรฮะมีโอกาสที่มันจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะ ส่วนตัวก็มองว่ามันจะเด้งเพื่อลงต่อแหละมองเด้งเพื่อลงต่อแต่ว่าทั้งหมดยังอยู่ในเทรนของฝั่งขาขึ้นนะ ในส่วนของ time frame day time frame day เนี่ยตอนนี้เนี่ยคือมองจนกว่ามันจะ oversold ซึ่งใกล้ๆแล้วนะมันใกล้ๆจะ oversold แล้วนะเพราะว่าถ้ายังไงถ้าเป็นการ oversold เสร็จถ้ามันยก low ยังไงก็จะมีการอะไรฮะดีดสู้อีกหนึ่งเที่ยว ส่วนตัวมองว่าชุดนี้เป็นแค่ขา 4 ของอะไรฮะขา 4 ของ เป็นแค่ขา 4 ของขาขึ้นชุดนี้เนาะมองว่าจะขึ้นต่อไปหาอะไรฮะ250 2510 จนถึง 2525 โดยประมาณอันนี้คือเป้าขึ้นของเขานะอันนี้คือเป้าขึ้นของเขาแล้วก็ในส่วนของ time frame day ก็คือกำลังจะลงมาจน oversold แล้วนะเห็นไหมเนี่ยลงมาแค่เศษ 4-5 วันเองเนี่ยกำลังจะ oversold แล้วดังนั้นถ้าย่อลงมา oversold ยก low ยังไงตรงนี้มันจะเป็นสัญญาณของ hidden ถ้าไม่หลุดตรงนี้นะมันจะเป็นสัญญาณ hidden เพื่ออะไรฮะเพื่อยิงขึ้นไปต่อไปหาเป้าหมายโซนบนยังคงเป็นเทรนขาขึ้นนะในส่วนของ time frame day นะยังไม่หลุดเส้นฟ้าเลยเห็นไหมชนแค่เส้นฟ้าแล้วก็เกิดการเด้ง rebound หนึ่งเที่ยวในส่วนคือถ้าเราดูภาพใหญ่เนาะเราจะไม่ panic เท่าไหร่เนาะในส่วนของ time frame 4 ชั่วโมงเห็นไหม4 ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยคือมองถึงการอะไรก่อน มองถึงการ rebound ก่อน4 ชั่วโมงมองถึงการ rebound ก่อน rebound ยังไงเดี๋ยวจะเป็นการ rebound เด้งเด้งเพื่อลงนะอย่างนี้นะก็คือจะเด้งฟึดอย่างเงี้ยแล้วก็เด้งลงลงไปหา target zone ล่างของ time frame day ปึ้งแล้วก็อะไรฮะแล้วก็ divergence แล้วก็ขึ้นต่อไปหาเป้าหมายถัดไปของ time frame 4 ชั่วโมง ตอนนี้เนี่ย4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงมันเสียทรงขาขึ้นหรือยังเริ่มที่จะเสียทรงขาขึ้นแล้ว แต่ว่าในแนว EMA ก็คือยังคงเป็นอะไรฮะยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะเห็นไหมยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ยังเรียงตัวในฝั่งของขาขึ้นอยู่ แต่ว่าราคาเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเส้นฟ้านะตอนนี้เพราะนั้นเรามองถึงการอะไรฮะ correction การขึ้นชุดนี้เรามองเป็นการขึ้นเป็นอะไรฮะเป็น impulse เนาะโดยที่มันมีอยู่ 2 อย่างคือถ้ามันเป็นขาหนึ่งอยู่ตรงนี้มันมีขาหนึ่งอยู่ตรงนี้ขาหนึ่งอยู่ตรงนี้ ถ้าขาหนึ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยอันนี้คือยังไม่ overlap นะ อันนี้ยังไม่ overlap แต่ถ้าขาหนึ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนี่ไอ้ดีกรีก้อนนี้เนี่ยมันจะใหญ่ มันจะใหญ่เกินไปแล้ว มันจะใหญ่เกินไปแล้ว เพราะนั้นเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าไอ้ชุดนี้มันจะมองเรามองเป็นขา 4 ได้เลยไหม ซึ่งส่วนตัวมองว่ามันเป็นขา 4 นะ ซึ่งถ้าดูจาก correction ของ 2 4 เทียบกันเนี่ย มันก็คือสัญญาณของ hidden เรียบร้อยแล้ว ถูกไหมแล้วก็ 4 ชั่วโมงก็คือเป็นการ oversold เลยฮะ oversold ยก low มาเทียบกับ oversold ก่อนหน้า ไอ้ชุดนี้เนี่ยมันไม่ได้ลงมา oversold นะ หรือถ้ามันลงถ้าเราตีว่ามันเป็นชุดของการย่อ oversold ชุดนี้ก็เช่นเดียวกัน มันจะกลายเป็นว่าไอ้ชุดนี้มันเป็นสัญญาณ oversold ยก low เป็นสัญญาณของ hidden เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่มันจะยิง new high ขึ้นไปเนาะไอเดียประมาณนี้ เพราะฉะนั้น 4 ชั่วโมงคือ 4 ชั่วโมงเนี่ยย่อการย่อของสวิงชุดนี้เนี่ยย่อมาที่เท่าไหร่แล้วฮะ ย่อมาที่แนว 50%เรียบร้อยนี่ของทั้งชุดนะ นี่ฮะ 2385 เห็นไหมลงมาที่ 50%เรียบร้อยแล้วของทั้งชุดดังนั้นมองว่า ใกล้ๆนี้มีโอกาสที่มันจะเด้ง rebound เนาะใกล้ๆนี้มีโอกาสที่มันจะเด้ง rebound ไปดูในส่วนของ time frame 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงก็คือยังเป็นเทรนขาขึ้นนะ ในส่วนของ time frame 1 hour ตอนนี้เนี่ยเป็นเทรนขาลง แต่เทรนขาลงตอนนี้เนี่ยเห็นไหมเริ่มที่จะกลับมายืนเส้นฟ้าได้ คือมันชนเส้นฟ้า 2 รอบนะเนี่ยชนเส้นฟ้ารอบแรกแล้วก็ไหลลง ชนเส้นฟ้ารอบที่ 2 แล้วก็ไหลลง เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยควรที่จะอะไรฮะ กลับมาแล้วก็ยืนได้ แล้วก็วิ่งขึ้นไปหาอย่างน้อยเส้นเลยฮะ เส้นส้มนะ ผมมองแถวๆเส้นส้ม นั้นจุดต้นรอบเนี่ยแล้วก็เราเห็นสัญญาณของอะไรฮะ สัญญาณของ oversold ตรงนี้นะเอ้ overbought ตรงนี้นะนี่สัญญาณ overbought นั้นถ้า overbought แล้วก็ขึ้นมาเคลียร์ key bear ตรงนี้ปุ๊บย่อลงมาไม่หลุดฐานตรงนี้มองเป็นการย่อเพื่ออะไรฮะ เพื่อขึ้นนะมองเป็นการย่อเพื่อขึ้น ตอนนี้คือลงมากี่ขาแล้ว ลงมา 5 ขาเรียบร้อยนะ ก็คือขา 1 ขา 2 ขา 3 ขา 4 ขา 5 divergence เรียบร้อยเห็นไหม เกิด divergence เรียบร้อยแต่ว่ามันมีการเคลียร์ divergence โดยการขึ้นมาจน overbought เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นชุดนี้ควรที่จะรอย่อลงมาไม่ควรหลุดฐานตรงนี้หรือถ้าหลุดฐานตรงนี้มันจะลงไปหา target เป้าลงของเขาใน time frame 1 hour ตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นไอเดียคือมองว่าย่อเพื่ออะไรฮะย่อเพื่อขึ้นต่อนะมองย่อเพื่อขึ้นต่อโอเคเป็นการ rebound เป็นการ rebound ไม่ใช่ขาขึ้นของ time frame 1ชั่วโมงนะ ไปดูต้นรอบของ time frame 1ชั่วโมงตรงนี้ก่อนต้นรอบของ time frame 1ชั่วโมงก็คือชุดนี้นี่ เป้าหมายในการลงแบบ <coughs> exactly ของเขาเลยก็คือแถวๆสัก 2375 2376 ซึ่งตรงนี้แหละเรามองเป็นเป้าลงที่จะเป็นการลงของ cycle ถัดไปหมายถึงว่าย่อเด้งเปิ้งขึ้นมาตรงนี้ เด้งขึ้นมาประมาณตรงนี้แล้วมันจะเป็นการเด้งปุ๊บเพื่อลงมาหา target โซนล่างนี่ไอเดียประมาณนี้ <coughs> นั้นตอนนี้เนี่ยมองเราเล่นกลยุทธ์ของการอะไรฮะเด้ง sell เราเล่นกลยุทธ์ของการเด้ง sell ก่อนใน time frame 1ชั่วโมงเนาะ เป้าหมายการลงก็คือขอเป็นตัวเลข exactly เลย exactly เลย high ตรงนี้คือเท่าไหร่ high นี้คือ 2474.91 นี่ 2474.91 low ตรงนี้คือ 2451.54 นี่ 2451.54 เป้าลงอยู่ที่เท่าไหร่ 2375.91 หรือนี้เราตั้งไว้ก่อนเลย เป็นโซนดำเนาะเป็นเป้าลงหลัก 2375.91 นี่ แล้วก็แนว rebound ก็คือถ้าเรามองเป็น1ช่วง Fibo ก็คือแถวๆ2428เนาะ ตะไว้ก่อนชุดนี้ตะไว้ก่อน ไปดู <coughs> ชุดต้นรอบของ bear div ตรงนี้เห็นไหมลงมาถึงอะไรฮะลงมาถึงสุดซอยเห็นไหมลงมาถึงสุดซอยเพราะฉะนั้นถ้ามันเด้ง rebound ขึ้นไปแล้วก็หลุด low ตรงนี้ลงมามันจะเป็นการลงของชุดขู่ทันทีถูกไหมนี่เป้าลงของชุดขู่ชุดขู่ลงไปได้ถึงเท่าไหร่ก็ตีว่า 161.8 เห็นไหมเป็นมันจะไปลงเอาที่ 2371 พอดีเราก็จะใช้ 2371 โซนนี้แหละเป็นอะไรฮะเป็นแนวรับ2371ผมใช้เป็น 2371.5 แล้วกันเนาะ 71.5 <coughs> ตรงนี้ก็คือ 2375.5 แล้วกันนี่ อันนี้เป็นโซนแนวรับโซนล่างซึ่งต้องหลุดนะต้องหลุดต้องรอหลุดเพราะฉะนั้นไอ้จุดเงื่อนไขคืออะไรฮะหลุดตรงนี้ลงมานี่หลุดตรงนี้ หลุดตรงนี้คือเท่าไหร่ 2383.93 นี่หลุด 2383.93 ก็คือมองลงที่ 2371 ถึง 2375 โดยประมาณ นี่พอได้แนวแล้วส่วนการย่อการย่อเนี่ยถ้ามันหลุดตรงนี้ลงมาปุ๊บนี่เนี่ยหลุดตรงนี้ลงมาปุ๊บไอ้นี่มันมีอะไรสัญญาณของ key bullish ของชุดนี้อยู่เห็นไหมเพราะฉะนั้น key bullish แถวๆสัก23น่าจะ2390นะแถวๆโซนนี้ นี่2390ผมใช้เป็นตัวเลขกลมๆเลยแล้วกัน คีบูตรงนี้ตีว่า2389อะไรสักอย่าง23ผมใช้ high ของแท่งนี้นี่2390ตรงนี้นะนี่เห็นไหมเป็นแท่ง low ของแท่งนี้นะนี่คือตรงนี้มันมีสัญญาณการกลับตัวขึ้นแล้วแหละแต่ว่ามองว่าเดี๋ยวอาจจะลงมาจน15นาที oversold ก่อนแล้วก็ค่อยดีดขึ้นไปเนาะ ผมใช้เป็น high ของแท่งนี้นะ2390.49อาตีเป็น2390.50แล้วกัน นี่ นี่ได้ละ อันนี้เป็นแนวรับส่วนแนว rebound เดี๋ยวนะ อันนี้คือ1 1คลาส1 1 1แนวแล้วนะอันนี้คือ1แนวแล้วนะ2392เดี๋ยวจะให้ดูทีละแนว2392เป็น1แนวแล้วแล้วก็ในส่วนของ time frame 15นาทีนี่15นาที15นาทีต้นรอบอยู่ตรงนี้นี่15นาทีต้นรอบอยู่ตรงนี้ ลงมาจนอะไรฮะลงมาจนสุดซอยเห็นไหม15นาทีชุดที่2คือต้นรอบชุดหลังก็คือตรงนี้ เห็นไหมลงมาจนอะไรฮะลงมาจนสุดซอยเช่นเดียวกันซึ่งสิ่งที่เราเห็นจากชุดสุดซอยคืออะไรก็คือเราเห็นการนี่ตรงนี้เนาะเนี่ยเราเห็นการขึ้นมาจนเด้ง overbought ตรงนี้เนี่ยเด้ง overbought ซึ่งไม่ผ่าน high เนาะแล้วก็หลุดทิ้งตัวลงมาเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเรามองเป็นอะไรฮะมองเป็นเป้าลงของชุดขู่นี่ ลงมาจนอะไรฮะลงมาจนสุดซอยเรียบร้อยเห็นไหมแล้วก็เกิดการแล้วก็ตอนที่ว่าลงมาจนสุดซอยตรงนี้เนาะแล้วก็เกิดการเด้งเด้งย่อเด้งปุ๊บแล้วก็หลุดเนี่ยไอเนี้ยคือสวิงขาด swing low ของชุดหลัง ของชุดขู่ชุดหลังเนาะตรงนี้ นี่ เราก็ว่าจากชุดนี้แหละ ลงมา เห็นไหมตอนนี้คือลงมาถึงอะไรลงมาถึงแนว 261.8 ของชุดขู่ชุดที่ 3 ชุดที่ 2 ชุดขู่ชุดที่2เนาะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมองถึงการเด้ง1เที่ยวแล้วตอนนี้ก็เด้งแล้วแล้วเป็นการเด้งยกอะไรฮะยก low ด้วยแล้วก็15 นาที overbought ของรอบ RSI ซึ่งยังไงเมื่อเทียบกับ RSI ก่อนหน้าคือไม่ผ่าน high เพราะฉะนั้นชุดนี้จะต้องมีการย่อ1เที่ยวเป็นการย่อ oversold 1เที่ยวเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีการย่อลงแล้วก็ยิ่งถ้าหลุด low ตรงนี้เนี่ยมองที่ 161.8 ไว้ก่อน มองไว้ที่ 161.8 ไว้ก่อน นี่แถวโซนล่างเลยแถวสัก 2389 เพราะนั้นในโซนตรงนี้เนี่ยสามารถเล่นเลยฮะเล่น L ขึ้นไปได้เล่น buy ขึ้นไปได้เนาะเป้าหมายในการขึ้นถ้าย่อเด้งขึ้นมาเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าเดี๋ยวมันจะลงมาถึงแหละ เนี่ยเป้าหมายก็คือแถวๆสัก23เท่าไหร่นะ2 24 25เราเห็นอะไรก่อนเดี๋ยวเราสังเกตสัญญาณสักนิดนึงตรงนี้เราเห็นอะไรเราเห็นการอะไรฮะ divergence เห็นไหมเด้งปุ๊บย่อลงหลุดนี่ปึ๊ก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 เนี่ยมันเป็นสัญญาณ divergence ของ time frame 15 นาที แล้วตรงนี้เรามองเป้าขึ้นตรงนี้ก่อนนี่ มันจะมีเป้าขึ้นมองเป้าแรกที่เท่าไหร่ฮะ2410ถึง2410 คิดว่าน่าจะขึ้นแล้วก็ถ้า break high ตรงนี้ขึ้นไม่ได้มันจะเกิด bull div ของ1ชั่วโมงนะ วันนี้เป้า rebound ผมให้เท่านี้ก่อนแล้วกันที่รอบกลางวันเนาะ2410เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาคุยกันในแผนรอบเย็นอีกทีหนึ่ง คัดจมูกเนาะโหโคตรเซ็งเลย เป็นทั้งบ้านเลย ไม่สบายทั้งบ้านเลยผม นี่อันนี้คือเรามองเป็นแนวต้านของวันนี้ไว้ก่อน ประมาณนี้5 นาทีต้นรอบเป็นไง นี่5 นาทีต้นรอบเนี่ย5 นาทีเราเห็น bull div ชัดเลยเนาะตรงนี้เนาะ เห็น bull div ชัดเลยแล้วก็ เกิดการย่อเฟิร์มนี่การย่อฟอร์มกรอบของ5 นาทีคือ ย่อตื้นเนาะลองวัดเป้าในการย่อตื้นดูที่แนว 161.8 ของชุดนี้นะ แถวโซนนี้พอดีเลย2412คิดว่าไปแถวๆนั้นแหละโอเคแผนรอบกลางวันวันนี้ประมาณนี้ ส่วนถ้าใครจะรอเล่นเด้ง sell เนาะก็คือ ถ้าดีดเด้งขึ้นมาแถวๆโซนนี้เนี่ย มันไม่ควรเกินเท่าไหร่มันไม่ควรเกิน แนวเส้น เนี่ยแนวของ key bearish ของแท่งนี้นะก็คือที่2424เนี่ยไม่ควรเกิน ดูแนวนะ ดูรูปแบบของแท่งเทียนนี่ อันนี้คือแท่ง low ใช่ไหมแล้วก็ทำ low ทำ new low แล้วก็ดีดขึ้นมาเขียวเขียวแดงไอชุดนี้เนี่ยมันยังไม่เคลียร์แต่ไอแท่งนี้เนี่ยมันขึ้นมาเคลียร์แล้วเพราะนั้นไอปลายของแท่งนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นแนว stop เนี่ยปลายของแท่งเทียนนี้เนาะนี่2424เป๊ะเลยนี่2424นี่เป็นแนว stop กรณีที่ว่าเราเล่นเด้ง sell เนาะโอเคอ่ะกรอบประมาณนี้ไม่น่าจะหนีจากนี้ไปมากเท่าไหร่โอเค อ่ะเดี๋ยว label ตัวอักษรให้ วันนี้วันที่23รอบกลางวันเนาะ <coughs> นี่เป็นแนวต้าน ฟิโบนะคือเป้าขึ้นของ15 นาทีแหละ โซนล่างนี่เป็นแนว cluster กัน4 cluster นะคิดว่าน่าจะเด้งให้ ไม่ควรหลุดฐานนี้นะแล้วก็สุดข้างล่างก็จะเป็นเป้าลงสุดซอยนะตรงนี้ นี่ เป้าลง สุดซอย โอเค อ่ะรูปแบบin case ที่มัน break high ขึ้นไปนะ in case ที่มัน break high ขึ้นไปเราต้องดูจากชุดตรงนี้นี่จุดหมุนของราคาฝั่งขึ้นก็คือต้องเบรกตรงนี้ขึ้นไปให้ได้กลับขึ้นไปให้ได้ นี่ภูเขาลูกนี้นี่ภูเขาลูกนี้นี่ จุดหมุนของราคาคือตรงนี้ นี่จุดหมุนของราคาคือตรงนี้ เบรกภูเขาลูกนี้ขึ้นไปได้ก็คือมองขึ้นนะ2เท่าไหร่นี่ 2400.02นี่อันนี้คือจุดหมุนของฝั่งขึ้น นี่ประมาณนี้ โอเค แนวทางก็คือถ้าย่อลงมาเนี่ยนี่ย่อลงมาก่อนก็คือตรงแถวโซนนี้เป็นแนวรับ4 cluster ให้เช็คอะไรฮะให้เช็ค H1 oversold นิดนึงถ้า H1 oversold ก็คือสามารถที่จะอะไรฮะ buy ขึ้นไปได้เลย <coughs> เช็ค H1 oversold เนี่ยสามารถ buy ขึ้นไปได้ตรงนี้เนาะแล้วก็หลุดอะไรฮะหลุด 23883 ตรงนี้ลงมาให้เรามาระวังว่ามันจะลงต่อไปหาอะไรฮะไปหา target zone ล่างตรงนี้เนาะเป็นเป้าลงสุดซอยซึ่งตรงนี้เนี่ยควรเด้งแรงๆให้1เที่ยวนะ โอเคอ่ะแผนรอบกลางวันวันนี้ประมาณนี้ฮะขอให้โชคดีครับพี่ๆท่านสวัสดีครับ